ประชาชนนะคะตั้งแถวรอกราบสักการะหลวงตาบุญชื่น พระธุดงค์สายป่าอย่างไม่ขาดสายนะคะหลังจากที่เดินเท้าจากจังหวัดตราดผ่านมายังจังหวัดจันทบุรีรวม แปด วัน ระยะทางกว่า หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตร บรรยากาศบนถนนสุขุมวิทขาเข้าเมืองจันทบุรีบริเวณปั๊มปตทคลองนารายณ์อำเภอเมืองตลอดสายยาวไปจนถึงหน้าวัดหนองอ้ออำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีเต็มไปด้วยศิษยานุศิษย์สาธุชนชาวจันทบุรีและใกล้เคียงที่ทราบข่าวการเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธพร้อมคณะจาริกธุดงค์ว่าจะเคลื่อนผ่านเส้นทางดังกล่าวต่างก็มารอกราบสักการะหลวงตาบุญชื่นเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยการเดินธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นนะคะถ้านับถึงเมื่อวานนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นวันที่แปดแล้วนะคะหลังจากที่เดินเท้าธุดงค์มาจากจังหวัดตราดแม้ว่าจะมีฝนตกแดดออกแต่ว่าหลวงตาบุญชื่นก็ยังคงเดินธุดงค์อย่างไม่ลดละ โดยการเดินธุดงค์วันที่แปดของหลวงตาบุญชื่นได้ออกเดินธุดงค์จากวัดคมบางอำเภอเมืองจันทบุรีเพื่อจำวัดที่วัดหนองอ้อระยะทาง สิบสาม กิโลเมตรตลอดเส้นทางค่ะก็จะมีประชาชนนะคะนำน้ำดื่มและอาหารมาถวายแต่เนื่องด้วยหลวงตาบุญชื่นมีปณิธานที่ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดคือรองเท้าไม่ใส่ปัจจัยไม่รับยานพาหนะไม่นั่งฉันในอาสนะเดียวนอนไม่มีกลดไม่มีมุ้งและคลองไตรจีวรน้ำดื่มที่บรรดาญาติโยมนำมาถวายนะคะหลังจากที่หลวงปู่ได้ใช้ไม้เคาะแล้วพร้อมทั้งเคาะศีรษะให้กับญาติโยมที่มารอนะคะก็จะให้ลูกศิษย์นำขึ้นรถก่อนนำไปบริจาคให้กับโรงเรียนโรงพยาบาลและวัดในพื้นที่ที่ขาดแคลน ทางนี้หลวงตาบุญชื่นค่ะเริ่มเดินธุดงค์จากจังหวัดตราดตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาและในค่ำคืนนี้คือในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะคะหลวงตาบุญชื่นพร้อมกับคณะก็จะพักที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบเจ็ด จันทบุรีและรุ่งเช้าอีกวันก็จะออกธุดงค์ไปบนถนนสาย สามหนึ่งเจ็ด จันทบุรีสระแก้วมุ่งหน้าเข้าเขตพื้นที่ของอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีต่อไป